กิติทัศน์ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ สาขาบริหารการศึกษาปโทรุ่น 23/2 นะครับ ก็ได้ออกมาจัดโครงการนะครับ ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูบ้าน เหล่าโพนค้อเหล่าลาดวิทยาครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลในการจัดการศึกษา
สวัสดีนะครับคณะวิทยากรนะครับที่มาจาก ต่างโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับสาขาบริหารการศึกษา นะครับที่มาร่วม ในการ อบรม นะครับโครงการ เชิงปฏิบัติการ นะครับในวันนี้
นักศึกษาปริญญาโทเอกบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ขึ้นให้ความรู้ เรื่อง Google Form ค่ะ เรื่องการทำข้อสอบการทำแบบสอบถาม แล้วก็แบบสอบถามแบบประเมินต่างๆนะคะ
ครับใช้สื่อการสอนอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ สื่อตัวนี้นะครับชื่อว่าแอป WonderGo นะครับ ไม่ทราบว่าคุณครูมีคุณครูท่านไหนเคยได้ใช้หรือยังครับ หรือว่าตัวสื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวก Kahoot หรือว่า Quizizz นะครับ ซึ่งทุกท่านก็น่าจะพอได้ยินมาบ้างนะครับ ตัว WonderGo นะครับคืออะไรนะครับ ตัวสื่อ WonderGo เนี่ยเป็นสื่อที่เราจะสร้างเป็นเกมในรูปแบบสอบถามนะครับ ถ้าเป็นตัวสื่ออื่นๆเนี่ยจะเน้นไปที่การแข่งขันในชั้นเรียนจัดอันดับ 1 2 3 4 นะครับ แต่สื่อตัวนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นการร่วมกันทำภารกิจ
ในการทำวิจัยหรือว่าทำแบบสอบถามต่างๆนะครับ นะครับ เรามาดูหน้าตาของมันนะครับ ว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะครับคุณครูเข้าไปที่ Google นะครับ ไปที่ Google Site นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ Google Form นะครับ ลักษณะของ Google Form มันจะเป็น สัญลักษณ์เป็น สีม่วงนะครับ สีม่วง เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตานะครับ มันจะเป็นลักษณะของเป็นเอกสารนะครับ เป็นช่องเป็นช่องนะครับ มันก็จะมีรูปแบบของแบบสำเร็จรูปให้นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ แต่ถ้าใครเคยใช้นะครับ มันก็จะมีแบบสอบถามหรือว่าแบบทดสอบนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับของเรานะครับ
วันนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์คณะครูแล้วก็ผู้บริหารนะครับ ว่าหลังจากที่เราได้ออกมาจัดโครงการในวันนี้แล้ว ท่านได้รับความรู้อะไรไปบ้างนะครับ
สวัสดีครับท่านผอครับ พอดีจากที่ตอนเช้านะครับช่วงเช้าได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับ พัฒนาคุณครูเนาะเกี่ยวกับด้านดิจิทัลการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการเรียนการสอนแล้วก็พัฒนาตนเอง นะครับก็อยากถามความรู้สึกของท่านผอว่ามีความรู้สึกยังไงแล้วก็คิดว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ในด้านไหนบ้างนะครับ
สำหรับ กิจกรรม ที่เรา จะทำเมื่อเช้าเนาะ
ครับ
โครงการ อบรมพัฒนา ครู เชิงปฏิบัติการนะครับเป็นการพัฒนาเรื่อง เทคโนโลยีด
ครับผิม
จิตอล เพื่อนำมาสนับสนุนการเรียนการสอนนะครับซึ่งผมเองก็เล็งเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ย เข้ามามีบทบาท นะครับเยอะ ในวงการศึกษานะครับเพราะนั้นผมก็เลยต้องการที่จะนำ ระบบ เทคโนโลยีดิจิตอลเหล่านี้มาใช้พัฒนา ครู นะครับเพื่อนำไปสู่ผู้เรียน
ครับผม
นะครับเพื่อให้ทันต่อนโยบาย ของรัฐบาลนะครับซึ่ง ทาง รัฐบาลนะครับโดยสพฐ
ครับผม
นะครับ ได้ ออกนโยบาย ลดเอกสาร นะครับโดยใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยนะครับในการลดปริมาณ เอกสารเหล่านี้นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมก็ ดึง นะครับดึงนโยบายเหล่านี้มา พัฒนาครูโดยเกิดเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้นะครับแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราทำตรงนี้มันก็จะย้อนลงไปหาผู้เรียน
ก็สวัสดีนะครับคุณครูนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรม ก็อยากสัมภาษณ์การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะมันมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะที่ทางนักศึกษาปโทนะคะ ได้มีการดำเนินงานนะคะในช่วงเช้าก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะต่อคณะครูโรงเรียนบ้านเหล่าพลค้อเหล่าราชวิทยานะคะซึ่งเชื่อได้เลยว่ากิจกรรมที่นำมาในวันนี้นะคะจะเป็นตัวที่ต่อยอดนะคะเพราะว่าสิ่งที่นำมาในวันนี้ก็คือมา
ครับผม ครับ
adapt apply ในกระบวนการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดียิ่งเลยนะคะเพราะว่าจากเกมการศึกษานะคะที่นำมาประยุกต์ใช้นะคะก็ถือว่าเกิดประโยชน์กับผู้เรียนและครูผู้สอนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันมันก้าวหน้าไปแล้วการเรียนการสอนก็จะต้องมีการปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อทันต่อยุคทันต่อสมัยแล้วก็ทันต่อผู้เรียนค่ะ
ครับผม ก็ สวัสดีคุณครูหัวหน้าฝ่ายวิชาการของโรงเรียนบ้านเหล่าคนคอดาวราชวิทยานะครับ จากที่ เราได้เข้าร่วมกิจกรรมในช่วงเช้านะครับ ก็เลยอยากสัมภาษณ์ความรู้สึกแล้วก็ความคิดเห็น ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาต่อได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ดิฉันในฐานะของหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะเพราะว่า
ครับผม
เทคโนโลยีสมัยใหม่ทุกวันนี้มีประโยชน์สำหรับนักเรียนแล้วเด็กก็มีความสนใจ ในด้านของสื่อเทคโนโลยีอยู่แล้วถ้าเรานำสื่อพวกนี้มาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน
ครับ
ก็เป็นการดึงดูดความสนใจของนักเรียนมากขึ้นนะคะ
ดึงดูดความสนใจของนักเรียนของผู้เรียนมากขึ้นโอเคครับ
แล้วคุณครูของเราก็จะได้พัฒนาตนเองในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อที่จะนำมาใช้ปรับใช้ในห้องเรียนถือว่าการอบรมวันนี้มีประโยชน์มากค่ะ
อืม
เราก็สามารถที่จะเอานำกลับมาใช้ในห้องเรียน
อืม
ได้ มีประโยชน์มากๆนะคะต้องขอขอบคุณท่าน
ครับผม
วิทยากรทั้งหลายที่มาจากสถาบันราชภัฏนะคะซึ่งได้รับความรู้มากคุณครูของเราวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ
<laughs> โอเค ครับ
การทำข้อสอบการนำเกมนำอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนสนใจอยู่แล้วในชีวิตประจำวันค่ะแทนที่เด็กเขาจะได้เล่นเกมเฉยๆโดยที่ไม่มีประโยชน์เราสามารถที่จะนำเกมเหล่านี้เอามาดึงมาสู่เนื้อหาเพื่อที่จะนำไปสู่คะแนนให้มันตรงตามตัวชี้วัดที่นักเรียนสนใจคุณครูก็มีการพัฒนาตนเองด้วยค่ะ
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นในครั้งนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ